สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะกับปีเตอร์บอลนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอน เนี่ย สอนโหลดนี่เอ้ยผมจะมา เนี่ยสอนโกงตังนะครับผม นี่ฮะ โดยแอปนี้นะฮะ และพอได้แอปนี้มาให้คุณกดเข้าไปนะ แล้วแอปนี้ผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ข้างล่างนะครับผม ให้คุณกดเข้าไปโหลดกันได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดมันเข้ามาได้แปลว่ามันให้อัปเดตนะฮะ พอเข้ามาได้อย่างนี้หน้าอย่างนี้นะ ให้คุณกดเข้าภารกิจนะฮะ เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ไอ้พวกที่ขึ้นอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ แปลว่าผมกด ทำไปแล้วนะฮะมันก็จะไม่ให้ทำ ส่วนหมุนเสี่ยงดวงก็ ต้องรอ ประมาณ วันหนึ่งนะฮะเต็มวันหนึ่งก็มันก็จะกลับมาใหม่นะฮะแต่พรุ่งนี้สองเนี่ยจะไม่มีนะนะฮะ แต่ผูกพันกับธนาคารนี่ ทำไม่ได้นะฮะต้อง ทำแล้วแต่ใครบางคนทำได้ก็ทำได้นะฮะแต่บางคนทำไม่เป็นก็ อดนะฮะผม พอให้คุณกดย้อนกลับนะฮะ นี่ฮะ แล้วกดเข้าไปดูโบนัสนะฮะ ถ้าไม่มีก็ย้อนกลับไปนะฮะ เสร็จแล้วก็ ลองกดชวนเชิญชวนดูนะฮะ ผมทำแล้วมันทำไม่ได้นะแต่แต่ผมไม่รู้นะเครื่องอื่นอาจจะทำได้นะฮะให้กดเข้ารหัสนะฮะ เนี่ยแล้วก็รอนะฮะ เดี๋ยว เอาใหม่ฮะเอาใหม่ นี่คัดลอกไปก่อนนะฮะ เครื่องใครทำได้ก็ ดีด้วยนะฮะ พอทำได้มันจะได้คนละห้าบาทนะฮะ เนี่ยผมทำแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้ว เข้าไปดูให้หมดเลยฮะข้อเสนอแนะนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ เกี่ยวกับนะฮะ เหมือนกันนะ อืม ครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ อย่าลืมแชร์คลิปผมกันด้วยนะฮะและ กด ไลค์กันด้วยนะและ กด ติดตามกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอลากัน เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าผมจะ มาสอนโกงแอปนี้ต่อไปกันนะฮะ ไว้คลิปหน้านะฮะ ขอย้ำนะฮะคลิปหน้านะ ไม่ถึง สองร้อยก็ผมก็ไม่ลงนะครับผม ขอ จบแค่นี้นะฮะบายครับ